สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ป้าจะมาสอนเรื่องวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปนะคะ มาสอนเรื่องทิศทางลมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างป้าว่าค่อนข้างง่ายนะคะ แต่เด็กๆมักจะสับสนเดี๋ยวป้ามาสอนเคล็ดลับให้ ลมเนี่ยเวลามันปลิวมันเออเราจะดูว่าทิศทางลมไปทางไหน เราดูจากของมันปลิวไปทางไหนต่างหากโอเคไหมคะ เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะพัดจากทางซ้ายไปทางขวา พัดจากทางขวาไปทางซ้าย โอเคไหมคะ แปลว่าอะไรคะ ถ้าของปลิวไปทางขวา แปลว่าลมไปทางขวา ลมที่ไปทางขวามันจะไปจากทางไหนไม่ได้เลยนอกจากไปทางซ้าย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดมันให้สั้นลง จะได้มั่นใจมากขึ้นไม่ต้องมัวแต่มาลังมาลังเลระหว่างทางว่าเอ๊ะมันจะซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายจำไว้ว่าถ้าของปลิวไปทางไหน แปลว่าลมพัดไปทางนั้น โอเคไหมคะ เด็กๆมาดูสิคะว่า ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนี่ยข้อไหนมีทิศทางลมทางเดียวกับลูกศร ลูกศรพัดไปทางไหนคะ พัดไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นสิ่งของก็ต้องพัดไปทางซ้ายถึงจะเป็นที่ถึงจะเป็นทิศทางลมทิศทางเดียวกัน โอเคไหมคะ ก็แปลว่าต้องตอบข้อหนึ่งโอเคไหมคะ มาดูว่าวค่ะ มาดูว่าว เด็กๆจะเห็นว่าวทิศทางไปทางซ้าย เด็กๆดูสิคะ อะไรอะไรที่ของปลิวไปทางซ้าย เด็กๆจะเห็นชัดเจนแล้วทำไมคะ ข้อที่หนึ่งของปลิวไปทางซ้าย โอเคไหมคะ เด็กๆอาจจะดูว่าวดูผมปลิวอะไรก็ได้ แต่เด็กๆจะเห็นสิ่งของที่โจทย์พยายามบอกเด็กๆว่าภาพนี้ลมไปทางไหน โอเคไหมคะ มาดูปล่องไฟค่ะ ปล่องไฟไปทางซ้าย เด็กๆดูสิคะ อะไรควันอะไรที่ไปทางซ้าย เด็กๆจะเห็นว่าทำไมคะ ข้อที่หนึ่งต่างหากที่ควันไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นมีทิศทางลมทิศทางเดียวกับลูกศร โอเคไหมคะ ในเรื่องราวผ้าตาก ลูกศรไปทางขวาแล้วค่ะ เด็กๆต้องไปหาละ อะไรที่ปลิวไปทางขวา โอเคไหมคะ ข้อที่หนึ่งของปลิวไปทางขวาไหม ข้อที่สองของปลิวไปทางขวาไหม แล้วข้อที่สามของปลิวไปทางขวาไหม เด็กๆก็จะเห็นว่ามันปลิวไปทางขวา โอเคไหมคะ นะคะ ทีนี้เด็กๆดูสิคะว่าทิศทางลมของภาพเนี่ย ของภาพที่ในสีส้มเนี่ย ของบ้านหลังนี้ของว่าวแบบนี้ของผ้าแบบเนี้ย ทิศทางลมไปทางไหนให้เด็กๆวงไว้ ว่าวปลิวไปทางไหนคะ ว่าวปลิวไปทางขวา อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจ มาดูบ้านก่อนค่ะ บ้านควันปลิวไปทางไหนคะ ควันก็ปลิวไปทางขวา เสื้อผ้าปลิวไปทางไหนคะ เสื้อผ้าก็ปลิวไปทางขวา ดังนั้นทิศทางลมของภาพนี้ได้แก่ ข้อสอง เพราะปลิวไปทางขวา โอเคไหมคะ นะคะ มาดูข้อที่นั่งงอกองไฟ ไปดูภาพแรกว่าวปลิวไปทางไหนคะ ว่าวปลิวไปทางซ้าย ดูควันไฟที่เกิดจากการก่อกองไฟปลิวไปทางไหนคะ ก็ปลิวไปทางซ้าย ลูกโป่งปลิวไปทางไหนคะ ลูกโป่งก็ปลิวไปทางซ้าย ดังนั้นป้าถามว่าทิศทางลมในข้อนี้จะคือหนึ่งหรือคือสองคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งคือคำตอบที่ถูกต้องเพราะปลิวไปทางซ้าย โอเคไหมคะ นะคะ เด็กๆลองมาดูอีกอันนึงซิว่าเด็กๆเข้าใจตรงกันไหม ป้าถามว่า ภาพใดในต่อไปนี้ในเก้าภาพที่มีทิศทางลมทางเดียวกับภาพทางซ้ายมือ เด็กๆจะเห็นเสื้อปลิวไปทางไหนคะ เสื้อปลิวไปทางขวา โอเคไหมคะ เรามาดู เวลาเราดูช้อยเนี่ยป้ามักจะชอบให้เด็กๆดูเรียงข้อกันไป เด็กๆจะได้ไม่ลืมดูข้อใดข้อหนึ่ง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นป้าถามว่าอะไรบ้างที่ปลิวไปทางขวา เด็กๆดูสิคะ ข้อที่หนึ่งว่าวปลิวไปทางขวาแน่นอน เพราะฉะนั้น คำตอบคือนะคะ ข้อที่หนึ่งคือปลิวไปทางขวา โอเคไหมคะ นะคะ พอมาข้อที่สองปลิวไปทางขวาไหมคะ ไม่ได้ปลิวไปทางขวาละ ปลิวไปทางซ้ายละ โอเคไหมคะ มาดูข้อที่สามเป็นว่าวเหมือนกัน เป็นว่าวเหมือนกันอย่างหนึ่งผูกไว้หน้าบ้าน ปลิวไปทางไหนคะ ปลิวไปทางขวา เพราะฉะนั้นข้อที่สามก็ปลิวไปทางขวา โอเคไหมคะ นะคะ นะคะ มาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ดอกไม้ปลิวไปทางไหนคะ ดอกไม้ปลิวไปทางไหนคะ ดอกไม้ปลิวไปทางซ้าย เราจะหาทางขวา เพราะฉะนั้นเราไม่สนใจอันซ้าย โอเคไหมคะ มาดูข้อที่ห้า ลูกโป่งปลิวไปทางไหนคะ ลูกโป่งปลิวไปทางขวา เพราะฉะนั้น คำตอบคือขวา โอเคไหมคะ ไปดูข้อที่หก ปล่องไฟควันปลิวไปทางขวาไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ละ ข้อที่เจ็ด กระดิ่งปลิวไปทางขวาไหมคะ ปลิวไปทางขวา โอเคไหมคะ ถามว่าลม ข้อที่แปด ฝนตก เด็กๆดูร่ม ดูร่มกับดูฝนสิคะ ปลิวไปทางไหนคะ ทางขวาไหมคะ ไม่ใช่ทางขวาใช่ไหมคะ เพราะยังข้ามไป มาดูข้อที่เก้า ดูธงนะคะ ธงปลิวไปทางไหนคะ ธงปลิวไปทางขวาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นธงคือปลิวไปทางขวา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยถ้าเด็กๆทำถูกต้องแปลว่าเด็กๆมีความเข้าใจเรื่องทิศทางลมมากขึ้น นอกเหนือจากเรื่องทิศทางลมแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะสอนเด็กๆเพิ่มเติมเรื่องความแรงของลม นะคะ แรงมากแรงน้อยแรงเท่าไหร่ยังไงนะคะ สอนพวกนี้เป็นสอนวิทยาศาสตร์รอบๆตัวเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่หาสิ่งที่ทดลองอยู่กับเด็กๆ สอนเด็กๆตอนเย็นๆบ้างก็จะดีมากนะคะ เป็นการใช้เวลาร่วมกันอย่างอย่างมีคุณภาพ นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ